สวัสดีค่ะทุกคน AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้เลยสิร้อนแบบร้อนแห้งเลยนะคะ พูดง่ายๆจะไปแคมปิ้งนี่กลัวมากกลัวร้อน ก็เลยจะแบบงดแคมปิ้งค่ะช่วงนี้อากาศร้อนประมาณ100กว่าองศานะ ถ้าเมืองไทยก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ เกือบ38เลยไหมหรือประมาณ38 39เลยนะ ก็ เป็นปกติของเท็กซัสเนาะแต่ว่าปีนี้มันร้อน มากกว่า น่าจะมากกว่าปีก่อนๆนะ จนเขาต้องแบบว่า ห้าม ทำการเผาอะไรก็ช่างที่มีการเผาจะไม่ได้เลยนะคะเขาเรียก burn ban ค่ะทุกคน แล้วก็นะคะก็จะมีเพื่อนๆหรือครอบครัว ไม่ว่าที่เมืองไทยหรืออาจจะเป็นรัฐอื่นนะคะเขาก็อยากรู้ว่าอ่ะที่เท็กซัสอากาศเหมือนที่ไหนเหมือนเมืองไทยนะคะ ร้อนๆแต่ว่าก็มีบ้างนานๆทีนะ นานๆทีอาจจะ2-3 ปี 4 ปี 5 ปี 8 ปี <laughs> ไม่รู้ แล้วแต่แบบก็จะมีหิมะบ้างบางครั้งค่ะทุกคน นึกถึงอะไรเย็นๆก็เลยเออพอดีเลย เก็บวิดีโอไว้ตอนสมัยมีหิมะนะคะ น่าจะเป็นตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะ ก็จะเป็นช่วงมีนาหรือเมษาอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะว่า หิมะตกที่เท็กซัสเหมือนที่อื่นไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
No. That's so much fun. It's Christmas. No, that was not a skate. It's not a skate. Whoa, that's not a skate. Oh, oh.
อ้าปาก
Wow.
อ้าปากรับ snow หน่อย อ้าปาก
Wow, that's fun to skate. It's fun to skate. Wow, that's fun to skate. It's fun. It's fun to skate.
Look, a snow castle.
A snow castle. เดี๋ยวแม่ไปเอาถุงมือมาให้ค่ะ You want to build snowman, baby? Yay! <laughs>
Look.
พอยัง
Yeah.
<laughs> อย่ากระโดด
Look at this.
You don't want to build snowman?
I don't know how. You need big please?
ฮะ มา เอาถุงมือไปไว้ไหนละ ฮะ
หาไม่ได้
หาไม่ได้ เวลาที่เท็กซัสมีหิมะนะคะ หรือว่าอากาศเย็นมากๆนะคะ ถึงแม้หิมะจะยังไม่มา แต่ถ้าถนนมันแบบ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าวันนี้ฝนตก เดี๋ยวคืนนี้อากาศจะเย็นมาก เย็นจนหิมะตกอะไรอย่างนี้นะ ก็จะทำให้ถนนเนี่ยเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งแล้วก็ คนโดยส่วนใหญ่จะไม่ออกไปทำงาน ร้านค้า ร้านอาหารหรือที่ทำงานต่างๆ อาจจะต้องยกเลิกนะคะว่า จะได้ไม่ต้องมา เพราะว่าโดยปกติแล้วคนเท็กซัสเนี่ยเขาไม่มีเครื่อง plow snow ไม่มีเครื่องกวาด snow นะคะ ก็จะทำให้ เราเนี่ย อาจจะลื่นนะคะ ถ้าขับรถออกไปอาจจะลื่นอันตรายนะคะ ก็จะยกเลิกไปก่อนวันสองวันนะคะ ดูตามพยากรณ์อากาศเป็นยังไงนะคะ ว่าหิมะจะละลายหรือเปล่านะ เพราะปกติวันสองวันมันก็ละลายหมดแล้วค่ะตามถนนนะ จะต้องสั่งซื้อเครื่องมา plow snow แล้วมาทิ้งไว้ทั้งปี 2 ปี 3 ปีถึงจะเกิดทีหนึ่งมันไม่คุ้มกัน เขาก็เลยใช้การยกเลิกมากกว่าค่ะ แล้วก็ วันสองวันดูเหตุการณ์ตามนั้นก็ค่อยเปิดแล้วก็ไปทำงานต่อก็ไม่มีอะไรค่ะ แล้วถ้าหิมะตกนะคะ หิมะตกก็ส่วนใหญ่มันจะละลายไปแล้วนะ ก็จะเหลือแต่หิมะข้างบนหรือว่า ตรงทางเดิน เดี๋ยวละลายอะไรเงี้ยอาจจะมีหิมะที่กองกองอาจจะยังอยู่ก็เล่นกันไป แต่ว่าส่วนใหญ่บนถนนวันสองวันมันก็ละลายแล้ว ก็สามารถไปทำงานได้ค่ะทุกคน ถ้างั้นคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย